ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากๆครับมาแล้วนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลานี้ทางช่อง
ครัวคุณ มาแล้วจ้า
3 แห่งนี้นำความบันเทิงสนุกสนานและเรื่องราวดีๆ กับของกินเอามามอบให้ อย่างน้อยที่สุดท่านก็จะได้พบว่าเอ้ยนี่ทำยังไงเอ้ยหรือถ้าไม่อยากทำไอ้นี่ไปกินที่ไหนและความอร่อยคืออะไร
ครับ
เราจัดสรรไม่ให้เลย
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดอยู่ในกรุงเทพมหานครท่านไปได้เลยที่ครัวคุณต๋อยเพลส
อยู่ที่เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรานะครับคุณผู้ชมครับเราเปิดตั้งแต่10 โมงเป็นต้นไปเลยนะฮะ
ใช่เลย
ในนั้นแอร์เย็นฉ่ำเลยครับแล้วก็มีที่นั่งสบายสะดวกเลยอาหารเป็นไง
บอกเลย อาหารของเรานะฮะคุณไปกินที่นั่นนะแอร์เย็นนะครับแอร์ของเราเย็นทุกก้อนนะครับผม
ไม่ใช่ น้ำแข็งอันนั้นน้ำ
อาหาร
อ๋อ
แข็งอาหารอร่อยไม่อร่อย
อาหารอร่อยครับผมบอกได้เลยว่าอาหารเนี่ยมีตั้งแต่ เด็กน้อย
ไม่ใช่
จนถึงสูงอายุก็มี
พูดง
มีตั้งแต่เลยครับ
ี้เยอะไปเลอะไม่วุ่นวาย
ยังไงฮะ
มีสักกระเบืออย่าเรือรบ
คือจะเป็นอาหารที่เราปรุงสดใหม่ตรงนั้นแล้วก็นำเสิร์ฟทุกท่านเลยนะเพื่อให้สบายๆในไทยที่อยู่แบบว่าในกรุงเทพมหานครแถวแถวเกษตรนวมินทร์นะครับคริสตัลเอกมัยรามอินทราครับ
ใช่ ตั้งใจทำจริงๆนะตั้งใจทำแบบนี้ทำแบบว่านี่มันเป็นต้นแบบว่า
ครับ
เราไม่ต้องรวยมากนะแต่เราก็นั่งห้องแอร์ได้
ครับ ครับ
แล้วก็ เราก็ไม่ต้องรวยมากแต่เราสามารถกินของอร่อยๆได้
ครับ
เพราะส่วนใหญ่แล้วเขาจะพูดกันว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคนที่รายได้น้อยก็ต้องอดทนเอากินเอาอย่างง้นอย่างนี้ไม่ต้องอดทนได้อยู่กับครัวคุณต๋อยไม่มีคำว่าอดทนเราต้องอร่อย
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามเราอร่อยด้วยกันได้ที่ครัวคุณต๋อยเพลสนะครับวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมามอบให้กับท่านอีกเป็นเรื่องราวที่เรียกหญ้าปากคอกสุดๆและกินทุกวันหญ้าปากคอกกินทุกวันนะคนนั้นก็กินคนนี้ก็กินคนนั้นก็กินนะแต่ว่ามันมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างเอาแบบชัดเจนกันนิดหนึ่งแล้วคือ
ครับ คงแต่เพลสครับ อะไร กินทุกวัน
ประโยชน์ของเนื้อหมู
มารู้ไปพร้อมกันนะครับผมก็เพิ่งรู้วันนี้ไปพร้อมกับทุกคนเลยเนื้อหมูอย่างนี้นะครับจัดเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีอันนี้เราทราบเลยครับส่งผลให้การเจริญเติบโตของอวัยวะเนื้อเยื่อโดยร่างกายเนี่ยนะครับจะนำเอาไปซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอหรือเข้าสู่กระบวนการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมาทดแทนในส่วนที่ขาดหายไปครับควบคุมการทำงานให้กับอวัยวะนะครับพร้อมทั้งสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายสำคัญคือเพิ่มกล้ามเนื้อครับช่วยให้มีสุขภาพแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิมครับรักษาระดับน้ำตาลในเลือดนะครับและมีประโยชน์ต่อระบบการสืบพันธุ์ครับในเนื้อหมูเนี่ยมีกรดอะมิโนนะครับซึ่งเป็นสารอาหารที่ผสมอยู่ในโปรตีนครับเป็นปัจจัยสำคัญที่เข้าไปสู่กระบวนการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอตามจุดต่างๆภายในร่างกายช่วยให้เนื้อเยื่อของเราเนี่ยกลับมาสู่ภาวะปกติครับ
เนื้อหมูนี่มันมีวิตามิน B ช่วยแก้อาการเหน็บชาแล้วก็ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทเพิ่มกล้ามเนื้อให้แข็งแรงที่สำคัญคือช่วยบำรุงและก็ช่วยในการทำงานของสมองเห็นไหมไม่น่าเชื่อนะเราไม่เคยรู้เลยมันปรับสมดุลการเต้นของหัวใจได้ด้วย
ครับ ใช่ครับอันนี้ก็ในส่วนของเนื้อหมูที่มีวิตามิน B นะครับคุณโก้นี่กำลัง เตรียมตัวที่จะทำการผัดให้เรานะครับสำหรับต่อมาครับก็คือประโยชน์ของเขาคือเขาจะมีวิตามิน A ครับอันนี้มีส่วนสำคัญต่อสายตาเลยนะฮะเพราะจะช่วยในเรื่องของการมองเห็นครับอีกทั้งยังมีส่วนช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันภายในร่างกายทำให้เราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงมากขึ้นครับช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันป้องกันปัญหาการติดเชื้อภายในระบบทางเดินอาหารครับ
ครับ และยังมีวิตามิน B3 หรือว่าไนอาซิน
นาซินครับ
ที่มีการช่วยเป็นส่วนช่วยของระบบทางเดินอาหาร มันจะช่วยให้เรารู้สึกเจริญอาหารมันมีความอยากจะทานอาหารมากขึ้นในแต่ละมื้อและยังบำรุงประสาททำให้นอนหลับง่ายสังเกตไหมว่าเราทานเนื้อหมูมีความรู้สึกว่าอร่อยอร่อยก็อยากกินอยู่เรื่อย
ครับ ครับ ใช่ครับและยังมีฟอสฟอรัสนะครับเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆภายในร่างกายครับช่วยแก้ปัญหาบาดเจ็บบริเวณข้อหรือข้ออักเสบเป็นสารอาหารที่มีส่วนในการกระตุ้นระบบเผาผลาญครับพร้อมสร้างความรู้สึกให้เราเนี่ยกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นครับ เนื้อหมูเนี่ยมีไขมันสูงนะครับโดยเนื้อหมูสันในเนี่ยจะเป็นส่วนที่มีไขมันแทรกน้อยที่สุดและให้โปรตีนสูงส่วนเนื้อสันนอกเนี่ยจะมีไขมันมากกว่าและมีเนื้อส่วนที่มีไขมันมากที่สุดจะเป็นหมูสามชั้นครับ
ใช่
ตามด้วยคอหมูและซี่โครงหมูซึ่งจะไม่เหมาะกับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักหรือผู้ที่ป่วยเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับไขมันครับ
ครับเพราะฉะนั้นต้องทราบว่าประโยชน์ของมันมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ใช่ครับ
เพราะจริงๆแล้วโดยส่วนใหญ่เราจะพูดว่า อาหารประเภทนี้จะเป็นแหล่งโปรตีนเราไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องของวิตามินแต่ผลปรากฏว่าวันนี้เราก็เอาเรื่องของวิตามินมาบอกให้ทราบว่ามันมีวิตามินมากมายหลายหลากด้วยกันไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
A ไม่ว่าจะเป็น B ใช่ไหม
มี A มี B มีฟอสฟอรัสนะครับมีไนอาซินอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เห็นข้อควรระวังของเขาด้วยว่าคนที่มีเรื่องของไขมันก็ต้องระวังนิดนึงในเรื่องนี้นะครับ
ใช่ ครับผมนั่นคือประโยชน์ของเนื้อหมูนะฮะส่วนตอนนั้นนี่กำลังผัดอะไรครับพ่อครัว
กำลัง ผัดหมูผัดซีอิ๊วครับผม
ผัดหมูผัดซีอิ๊ว
หมูผัดซีอิ๊ว
หมูผัดซีอิ๊ว
เรียกหมูผัดซีอิ๊วก็ได้นะฮะจะเรียกง่ายกว่านะครับอย่าพลาดนะครับ
ครับ
ครัวคุณต๋อยเพลสนะครับอยู่ที่เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทราอาหารอร่อยอร่อยร่วมกันอยู่ที่นี่อย่างมากมายนะครับเปิดตั้งแต่
ใช่ครับ เปิดตั้งแต่ 10 โมงเป็นต้นไปเลยนะที่จอดรถบอกได้เลยว่าสะดวกสบายมากพอออกมาจากลานจอดรถปุ๊บตรงลานจอดรถจะมีลิฟต์นะครับลงมาที่ชั้นหนึ่งเลยแล้วก็ออกจากลิฟต์มาปุ๊บอยู่ข้างล่างเลยครับซ้ายมือสบายที่นั่งสะดวกเลยครับ
มีความสุขร่วมกันมีความอร่อยร่วมกันที่นั่นนะครับพักตัวนี้สักครู่หนึ่งพบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ครับ
ปลากระพงเจี๊ยนน้ำแดงครับ
การปรุงรสทั้งหมดมันพอดีมาก
อร่อยมาก
อันนี้คุณผู้ชมไม่กินไม่ได้
นี่คือตัวจริงของจริง
แนะนำครับ
ไม่อร่อย
มาเอาตังค์คืนที่อารามบอย
นี่
รับประกัน
ครัวคุณต๋อย